สวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมบอส JVX Studio วันนี้ก็จะมาเสียงค่อยๆหน่อยหยอกหยอกหยอก วันนี้ก็เหมือนเดิมผมอยู่กับรายการรีวิวแผนง่ายๆสไตล์ JVX นะครับผม วันนี้ผมก็มีแผนหลังสามมานะวันเนี้ยมันอาจจะคล้ายๆ แผนแมนซิตี้แต่ว่ามันไม่เหมือน มันต่างนิดนึงนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูกันก่อนก็โอเค ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ จะได้ไปหาคลิปหาแผนมานะผมต้องยอมรับตรงๆเลยว่ารอบนี้โอ้โหพี่โคแกเห็นได้ยินข่าวไปแว่ว่า พี่ๆแกพากันลาพักร้อนไปเที่ยวด้วยว่ายอดอะไรต่างๆมันดีซะเหลือเกิน ก็เลย ไม่มีแผนใหม่มาบอกตรงๆเลยไม่มีแผนใหม่มานะมีแต่แผนเก่าๆ ที่อาจจะขึ้นมาบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแผนเด็ดๆอะไรมากแผนสี่ สองหนึ่งสามก็ยังไม่มาสักทีเลยรอมา สามสี่ อาทิตย์ละ พี พี เอฟ ซี ก็ถามหากันเยอะ โอเควันนี้ก็แผนนี้ไปก่อนนะครับผมยังไม่มาจริงๆ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวนี้เราก็ไปวิธีหาก่อนนะผมเข้าไปที่ Extra นะครับ User Information นะครับผมแล้วก็ Dream Team Dream Team มา Dream Team Dream Team ปรับใหม่ แล้วก็เลือกไปที่อ่าเอเชียนะครับ แล้วก็ เอ เอฟ ซี Champions League แล้วก็เลือกทีมนี้นะผมนี่มันจะมีเยอะเลย แล้วก็เลือกนี้ เอ ไอ เอส เอส ซี ตัวนี้ ซึบ เรากลับไปหน้าแผนเรา มันจะเป็นมันจะเป็นแผนตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน Change Formation ให้ดูนี่ เป็นแผน สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับ โค้ชที่มากับแผนนี้ก็คือโค้ชสไตล์ Position Game นะครับผมเล่นกับ Position Game นะ แต่ผมไปเทสดูแล้วมันไม่รู้ว่าผมผมมันเล่นยากนะ Position Game ผมว่านะบางคนถ้าไม่ถนัดเรื่องต่อบอลจริงๆก็เล่นยาก ถ้าใครชอบเน้นแทงเน้นแทงก็แนะนำเป็น Quick Counter ดีกว่านะครับ อืมแต่ที่จริงมันก็แล้วแต่คนถนัดแหละแต่ว่าแผนนี้มันมากับสไตล์เป็น Position Game นะครับผมโอเค เรามาดูดีกว่าว่าผมเล่นเป็นอะไรนะครับผมผมเล่นเป็นสไตล์ Quick Counter นะครับผมก็คือสี่ตัวด้านบนนี้ จังหวะสวนนี่คือวิ่งหูหลุบตับไหมเลยนะผมก็คือวิ่งดันขึ้นหน้าหมดเลยเบียดตัวนี้เลย จะกลายเป็นหน้าห้าตัวไปเลยนะผมตัวนี้บางจังหวะก็อาจจะสอดไปด้านข้างหรือว่ามาตรงนี้ ทำเกมรุกหลักๆเลยนะผม ก็เหมือนเรามีกองหน้า ห้า ตัว ด้านข้างนี้ผมก็เลย จัดเป็น cross specialist นะผมไว้เพิ่มมิติเกมรุกของผมนะคือเป็นเปิดหมุงเข้าไปด้วยนะครับผม ที่การจัดตัวนะครับผมก็คือกองหน้านี่ ถ้าเป็น deep lying forward มัน มันอาจจะเสียเวลาหรือเสียช่วงในการต่อบอลนี่มันมันลงมารับบอลเก่งจริง แต่ว่าอาจจะจบสกอร์ อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะนะ ถ้าเราเล่น quick counter นะ เราก็ จัดไปเลย ถ้าใครเล่น dummy runner ไม่ถนัดก็เป็น goal poacher ก็ได้อย่างเอ็มบัปเป้ ลงไปแทนก็ได้นะครับ ประธานเป้ลงไปก็ได้เพราะจังหวะที่ว่าลงมารับต่ำแล้วตัวนี้มันจะทันขึ้นหน้าแล้วประธานเป้มันวิ่งขึ้นสุดเลยนะ แล้วก็เอาตัวนี้แทงจวดขึ้นไปแล้วตัวนี้ก็ได้ เคาะให้ประธานเป้ไปนะครับผม โอเค เอ เอ็ม เอฟ มิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวก็คือตำแหน่งตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้ แต่ผมคิดว่า เอ เอ็ม เอฟ ดีสุดแล้ว ถ้าให้แนะนำ ครึ่งแรกเป็น Creative Playmaker ครึ่งหลังก็เป็น Hole Player สองตัวไปเลย จะได้สอดทำเกมรุก ได้ดีขึ้นนะผม ถ้า Playmaker มันจะลงมารับ บอลหรือว่ามาสร้างโอกาสแถวๆนี้ไว้เคาะบอลทำหลายจังหวะดี Hole Player ก็เหมือนกันแต่ว่า Hole Player หลักๆ คือมันจะ สอดแทรกเข้าไปมันก็อารมณ์เหมือนกองหน้าไปอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม หรือว่าใครจะใส่อย่างละข้างก็ได้ แล้วแต่ถนัดเลยแล้วแต่ชอบนะครับผมก็เป็น Creative Playmaker แล้วก็ Hole Player ไปนะครับ ส่วนปีกด้านข้างนี้ ผมมองว่า ช่วยได้ดีสุดนะ หรือว่าใครถนัดเป็นเป้ร่าง Hole Player ก็เอามาลงได้ หรือว่าเป็น Progressive Winger ก็ลงได้ ได้หมด แต่ว่ามันจะค่อนข้างตัดหน่อยแต่ถ้าเล่นเป็น Quick Counter มันจะมารวม กันอยู่ในแถวนี้มันจะวุ่นวายนะผมมันจะยืนติดกันมาก แต่ถ้าเป็น position game มันจะ ออกมา เพราะว่ามันจะได้ถอยตัวออกไปตั้งรับกระจายเพื่อไปรับบอล ต่างๆนะเขาจะวิ่งหาบอลนะ position game ถ้าเป็น Quick Counter เขาจะวิ่งขึ้นหน้าเข้าไปเลย ตามสไตล์ถ้าเป็นสไตล์ progressive ก็จะยืนรอสักนิดนึงแล้วค่อยตัดมาแต่ถ้า roaming flank ก็จะยืนรออยู่แถวนี้เลย ไว้ปั่น ก็จะประมาณนั้น หรือว่าถ้าเป็นเอาไวตอนนี้ก็จะยืนปักหลักอยู่นี่เลยเหมือนกับ position game ตัวจะเน้นทำเกมรุกด้านข้างมากกว่า Quick Counter ก็เหมือนกันยืนเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเริ่มหุบเข้ามาแล้วมันจะหุบมาเร็วนะครับผม ก็สองข้างนี้ก็ เหมือนเดิมนะ ผมว่ามิติเกมรุกที่หลากหลายก็เป็น อ่า cross specialist ไป นี่ผมก็จัดตัวไปแล้วนี่เห็นไหม อ้าวหาย <laughs> หายซะงั้นนี่ซ้อนผมก็มี เดี๋ยวค่อยเอาเป็น prolific ลงก็ได้นะครับผม โอเคมาดูทางด้าน ดี เอ็ม เอฟ นะ จากที่ผมเล่นมา อันนี้เอาความรู้สึกส่วนตัวของก่อนนะ ผมเริ่มแรกชุดแรกที่ผม test ที่ผม test อย่างนี้นะครับ มันมันก็คือเกมรุกเนี่ยแถวนี้มันเยอะแล้วผมก็เลยแบบเออรับๆไปเลยจบๆปรากฏว่ารับ ทื่อไปเลยแน่นจริงแต่ว่ามัน ประสิทธิภาพในการต่อตรงเกมช่วงกลางเนี่ย มันไม่ค่อยวิ่งหาช่องเท่าไหร่นะไอ anchorman ส่วนมากมันจะวิ่งดักบอลเก่งมากกว่าวิ่งหาช่องเพื่อจะสร้างสรรค์เกมมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าปักหลักสองตัวไปเลย แต่ถ้าใครรับแน่นๆแบบเน้นแทงก็คือก็ จัดตามเซตนี้ได้เลย เน้นรับแล้วก็รอสวนแบบเต็มรูปแบบนะครับผมก็คือเซตนี้ ก็คือ ดี เอฟ เป็น Anchorman สองตัวก็ Creative สองตัวก็ตามนี้ได้เลยนะผมแล้วก็ปรับมาเป็น Attack ไม่ใช่ปรับเป็น Defensive หนึ่ง ไอ้สี่ตัวบนเนี่ย มันจะลงมารับต่ำมากมันจะยืนรออยู่ประมาณครึ่งสนามมันจะตัว นี้ห้อยอยู่ตัวเดียวนะครับจังหวะเกมรุกเขาจะวิ่งขึ้นบน แล้วตัวนี้มันจะลงมาช่วยเกมมาอุดเกมด้านข้างนี้ได้ดีขึ้นก็จะกลายเป็นหลังเท่าไหร่แล้วนะ หลังโอ้โหหลังเจ็ดตัวแล้ว ก็จะยืนอยู่แถวๆนี้นะผมเพื่อลงมาช่วยเกมรับได้ดีขึ้นนะถ้าใครคิดว่าแบบโอ้พี่ผมโดนเจาะด้านข้างนี้ตลอดเลยแล้วก็ลองปรับเป็น defensive ลงมาสักหนึ่งข้อก็ได้ จะได้ลงมาอยู่แถวนี้ทำไมถึงปรับมาหนึ่งข้อเพราะว่าถ้าเราลงหนึ่งข้อ การตอบสนองเกมรุกมันก็ยังดีอยู่ แล้วก็เกมรับก็ยังดีก็อยู่ครึ่งครึ่งอ่ะ ถ้าลงมารับสองเลยโอ้โหการที่เราจะต่อเกมขึ้นไปมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะเพราะว่านักเตะเรามันลงมาต่ำมาก ลงมาต่ำมากนะครับผมแนะนำ ก็ อ่าเกมรับหนึ่งหรือว่าเอ defensive หนึ่งก็อยู่มันจะอยู่แถวๆนี้นะผม ตอนนี้ก็จะลงมาต่ำหน่อย แต่ถ้าใครแบบ ไม่ชอบแบบปักหลักเยอะผมก็จัดไป Box to Box สองตัวดีสุดนะครับแผนนี้ Box to Box สองตัวดีสุด ผมลองเป็นเอาเพสไตล์เนี่ยมาเป็น Organizer ตัวเนี้ยเป็น Playmaker ตัวต่ำ ยืนสองตัว ผมว่าก็ยังไม่ยังไม่ก๊อต ยังไม่ดีพอ มันเกมรุกมันดีแต่ว่าเกมรับมันยังไม่แน่นนะครับ บางคนก็จะสงสัยทำไมผมไม่จัด Anchorman หนึ่งแล้วก็ Box to Box หนึ่ง Anchorman ผมส่วนตัวของผมมองว่าเขายืนยืนแบบ ดี เอ็ม เอฟ สองตัวเงี้ย เหมือนเขาจะดักแค่ฝั่งนี้ เขาจะไม่ค่อยมาอะไรกับฝั่งนี้มากนะเหมือนประสิทธิภาพมันจะหายไปเนาะ สำหรับผมนะ ดี เอ็ม เอฟ Anchorman ยืน ดี เอ็ม เอฟ สองตัวมันยืนข้างเดียวผมว่าไม่เก่งถ้ายืนยืนสองไปเลย แล้วถ้าถามมาบอกตัวว่ามันไม่ทับกันหรอมันมันก็มีบ้างเป็นบางจังหวะแต่ผมว่ารวมๆมันมันดีกว่านะ มันเอาไว้วิ่งข้อบอลกับตัวนี้ตัวนี้เพื่อสร้างสรรค์โอกาสขึ้นไปแล้วบางลดจังหวะเกมรุกมันจะยืนอยู่หน้ากรอบเขตโทษทั้งหมดเลยนะครับ box to box ดีมากนะผมชอบผมชอบ box to box นะ ยังไงก็ลองไปปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นกันดูไม่มีสูตรตายตัวนะผมเอาที่ตามเราถนัด เซนเตอร์ก็ สาม ตัว Build Up Extra Frontman แล้วก็ Destroyer นะผมเอาตัวไว้ทำลายเกม ด้วยนะครับผม จุดอ่อนก็มีหลังสามนะที่ผมบอกแหละวิธีอุดของแผนนี้ก็คือปั๊มเป็น เกมรับหนึ่งตัวนี้มันจะลงมาต่ำนะครับจะลงมาช่วยจะ ช่วยอุดตัวนี้ไปแล้วก็ box to box มันจะวิ่งดักอยู่แถวนี้ดีนะครับผม จุดอ่อนของแผนนี้วิธีการเล่นเราสามารถโยน ตัวนี้โยนบอลแนวลึกมาด้านข้างนี้เพื่อเปิดมงได้ หรือว่าจะแทงให้ตัวนี้แล้วตัวนี้ทิ้งมานี้ก็ได้ หรือว่าจะทิ้งมาอย่างนี้ก็ได้ แต่หลักๆก็คือ quick counter ตอนเกมรุกมันจะวิ่งดันขึ้นหน้าหมดเลยนะ ขึ้นหน้า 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 แต่ถ้าเป็น box to box ก็จะดันมากลางๆ มันจะมายืนรออยู่แถวนี้แทน แล้วก็ลงมาตรงนี้ประมาณนั้นนะครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บอกเลย รุกโหดรับมัน แต่ว่าต้องคุมหลังดีๆหน่อยนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างที่ใช้ skill ในการคุมกองหลังได้เพราะมันเป็นหลังสามไง แต่ถ้าแบบวิ่งพลาดเข้าไป มั่วซั่ว รับรองโดนแทงแบบสวนๆจบๆ เราโดนแน่นอนนะครับผม โอเค พอแค่นี้แล้วผม สวัสดีครับ